เอามาต่อกันเลยนะฮะนี่ไปสาดน้ำที่ไหนหรือเปล่า
อืม ไม่ได้ไปเมื่อคืนนี้ก็อยู่กับคุณผู้ชมจนถึงดึกดื่นไงใน
อืม
Entertain Night Live นะคะพอเสร็จรายการปุ๊บก็กลับบ้านเลยน้องไทยได้ไปไหนบ้างเปล่า
ครับ ก็มีบ้างเล็กน้อยเล็กน้อย
ก็มีบ้างเล็กน้อยแหม
<laughs> โอเคสงกรานต์นี่เขาก็รณรงค์กันหลายเรื่องนะเมาไม่ขับบ้างอุบัติเหตุบ้างอะไรอย่างนี้นะฮะแต่อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือการเล่นน้ำอย่างประหยัดครับ
ใช่ค่ะ อืม
นอกจากเรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วนะคะ อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กัน ก็คือการเล่นสงกรานต์อย่างประหยัดน้ำค่ะ งานนี้เหล่าคนบันเทิงจึงขอเป็นกระบอกเสียงเชิญชวน และแนะนำเคล็ดลับการเล่นสงกรานต์อย่างไรให้ประหยัดน้ำแต่ยังคงไว้ซึ่งความสนุกสนานและชุ่มฉ่ำคลายร้อนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นสงกรานต์แบบน่ารักน่ารักแถมประหยัดน้ำตามสไตล์หนุ่มอารมณ์ดีอเล็กธีรเดชแบบนี้
เรียกว่าใส่ปืนเลยครับปืนที่มันกระบอกไม่ได้ใหญ่อะแบบไม่ต้องยิงจะได้ไม่ต้องยิงกันแรงเดี๋ยวเจ็บตัวด้วยเพราะว่าปืนใหญ่บางรุ่นมันจะแบบเมื่อก่อนนะชอบซื้อมากเลยปืนอะไรใหญ่มันจะทำให้เจ็บตัวด้วย ก็ปืนฉีดน้ำธรรมดาครับเรียกว่ามันช่วย save ด้วยเพราะกว่าจะหมด
ด้านหนุ่มเกรทวรินทร์และสาวปรางกนรันก็มีเคล็ดลับเล่นสงกรานต์แบบเก๋ๆที่ทั้งสนุกและประหยัดน้ำได้ไม่น้อยเลยล่ะค่ะ
เอาแบบประหยัดน้ำเลยนะครับ เราอย่าสาดเอามันนะฮะ การสาดเอามันเนี่ยมันมันจริงแต่ว่ามันเปลืองน้ำเราเน้นวิธีการสาดด้วยการเอามือเนี่ย จุ่มน้ำให้พอเปียกๆแล้วก็ แค่นี้พอน่ารักด้วยนะฮะแล้วก็เรียกว่าเป็นการเล่นน้ำที่เรียบร้อยแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เราจะไปโดนเนื้อต้องตัวใครเนี่ยต้องขออนุญาตเขาก่อนนะแล้วคุณก็ต้องดูตาม้าตาเรือด้วยนะไม่ใช่เขาเดินมากับแฟนแล้วคุณก็ไป นะฮะเดี๋ยวน้ำจะเพิ่มออกจากปากนะครับไม่ดี
เรามีกันอยู่แล้วอุปกรณ์อย่างเช่นปืนฉีดน้ำอ่ะปรากฏว่ามันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งถ้าทุกคนแบบใช้ขันอ่ะเวลาปริมาณน้ำในขันปุ๊บทีเดียวหมดแต่ถ้าเราปืนฉีดน้ำเนี่ยกว่ามันจะหมดหลอดหนึ่งมันประมาณนี้ใช่ไหมมันก็เท่ากับประมาณขันเดียวเองอ่ะเพราะฉะนั้นการใช้ปืนฉีดน้ำแปลว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งถ้าเราอยากจะช่วยกันรณรงค์การ ประหยัดน้ำเนอะหรือว่าน่ารักน่ารักเลยค่ะ พรมอย่างงี้น่ารักออก
ยิ่งหนุ่มอารมณ์ดีเต๋อฉันทวิชช์นี่ยิ่งกู๊ดไอเดียสุดๆ เพราะเทคนิคการเล่นน้ำแบบประหยัดของเขานี่ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ
การเล่นน้ำนะครับ ถ้าเล่นให้ประหยัดที่สุดนะครับ ตามสไตล์ของผมก็คือว่าเวลาที่เราโดนสาดน้ำตัวเปียกๆเนี่ย เราเสื้อเราเนี่ยแหละฮะบิดเป็นน้ำไปสาดคนอื่นต่อ เราเป็นเหมือนกับเขาเรียกเป็นวัฏจักรเป็นวงจรของชีวิตครับถ้าในกรณีผู้หญิงเฮ้ยเราถอดเสื้อได้ไหมนะไม่ดีมั้งอะไรอย่างงี้ ก็ไม่เป็นไรฮะเราเอาผ้าขนหนูนะฮะเช็ดหัวจนเปียกนะฮะบิดใส่ขันสาดได้อีก น้ำมันวนไปได้อยู่แล้วครับวังน้ำวนสายชนวนเชี่ยว
เป็นยังไงบ้างล่ะคะเทคนิคการเล่นน้ำสงกรานต์แบบประหยัดของแต่ละคน ถ้าใครปิ๊งไอเดียไหนก็อย่าลืมนำไปใช้กันได้นะคะ เพื่อที่เราจะได้มีน้ำไว้เล่นสงกรานต์และสืบสานประเพณีอันดีงามของไทยไปอีกนานๆค่ะ
อันนี้จริงแล้วนะฮะไทยก็มีวิธีการประหยัดน้ำเหมือนกันครับ
อ่ะดีๆอะไรคะ
คือไม่สาดน้ำกัน
โถ แหมสงกรานต์ทั้งทีก็ต้องมีนิดนึงนิดนึงอ่ะนอกจากเรื่องของการเล่นน้ำอย่างประหยัดน้ำแล้วนะคะ
นิดนึงนิดนึง ครับ
ยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่เราอยากจะเตือนนั่นก็คือเรื่องของทรัพย์สินนะคะ นี่มีคนนึงข้างๆดิฉันค่ะ คนนี้เลย
ไข่เนาะ
เล่น <laughs> เล่นน้ำจนของหายโทรศัพท์มือถือหายนะคะบัตรเบิดทุกอย่างไปหมดเลยอ่ะเตือนคุณผู้ชมนิดนึง
บัตรโอ้ หายหมดเลยเงินด้วยที่สำคัญ ก็อยากให้ระมัดระวังนะครับผมคืออย่างนี้คือบางทีมันมีคนที่เขาเอากรรไกรมาตัดจริงๆนะ
ค่ะ เอาเหรอ
ใช่มีมิจฉาชีพเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นแล้วเป็นไปได้นะครับถ้าใส่ซองกันน้ำก็เอาใส่ไว้ในเสื้อด้วย
อ๋อ ยังไงก็เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานแล้วก็ระวังทรัพย์สินของตัวเองด้วยนะคะ
นะฮะ ครับ โอเคพูด